กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะวันนี้เราอยู่ใน เกมให้วาดรูปป้องกันสาวน้อยนะ คือ ดูสิหน้าตาเขาน่าสงสารมากเลยให้เราแบบว่าป้องกันสาวน้อยคนนี้นะ ดูดิหน้าตาเขาน่าสงสาร ผมแอบไปเล่นเล่นไปแล้วด่านหนึ่งนะเลเวล1ครับ อ่ะ โฆษณาโคตรนะลอดตา ลอดใจ อย่างนี้นะไหมโอเคได้ โอเค หามีสอนอีกด้วย เย้ โอ้โห ทำไงดี โอเคได้ไหมไม่ได้ ทำไงอ่ะ ทำยังไง มันทำยังไง เฮ้ย เอามาอุดกระสุนนะ เอ้ยได้ โอ้สวยละ ไปกล่องมา ได้ไหม โอ้โหสองอัน เฮ้ยได้ ก็มันก็หล่นมาได้เลยปะ อ๋อ ก็ฉลาดเลย ว่าแล้วเขาฉลาด โอเค โฆษณาอะไรเนี่ย โอเคมาต่อครับทุกคน อันนี้อะไรอะลองดิ อ๋อเมฆอะ เดี๋ยว กลัวเมฆเหรอ อ้าว ให้ทำยังไงล่ะทีนี้ เอาจะให้ทำยังไงอะ มันหล่นมาอีกเดี๋ยวมันก็หล่นมา เนี่ยมันหล่นลงมา แล้วเริ่มยากแล้ว เนี่ย ได้ดีว่ะ อ้าว แรงๆไม่ได้ด้วยนะ เอ้ย ต้องไปสี่เหลี่ยมเหรอ ต้องไปสี่เหลี่ยม เอาอีกแล้วอันนี้อีกแล้ว เอาเดี๋ยว นะ เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวแค่นี้มัน แค่นี้โดนไม่ได้ เฮ้ย มันโดนหัวตัวเองไม่ได้อะ แต่นี่ สาวน้อยโคตรอ่อนแออะ
สุดล้ำให้คุณเห็นตัวเองในแบบที่ไม่เคยเห็น
แล้วกดข้ามไม่ได้นะ
ถ้าวันนี้คุณทำงานหนักไป
ไม่ได้สิ
ลองเช็คดูก็ดีนะ ดาวน์โหลดเลยที่ App Store หรือ Play Store
เริ่มยากอ่ะ สี่เหลี่ยม โดนหัวตัวเองไม่ได้ด้วยอะ ทำยังไงดี มันห้ามโดนหัวตัวเองอ่ะอ๋อ เฮ้ย มันห้ามเกินเขตนะเว้ย เอ้า มันห้ามเกินเขตแต่หินลงมาได้ มันคืออะไร เนี่ยหินลง อ้าว What the ไม่ได้ อุดเหมือนเดิมมันน่ะ อุดอย่างนี้ก็ได้เอา อ๋อโอเคได้อยู่ เกลียดด่านนี้สุด ผมข้ามได้เลยนะ จะทำยังไงดี ว่าแต่ข้างล่างนี่คืออะไร เอ้ยเดี๋ยว ฮะ ได้ What the เฮ้ย มันดิบ สาวน้อยอ่อนแอเอ้ย โคตรอ่อนแอเลย โคตรเกลียดด่านนี้อ่ะจริง
เฮ้ย แกทำไมช็อปมาเยอะจัง ไหนบอกว่าช่วงนี้จนไง เห็นแต่
เฮ้ยคราวนี้เป็นสัตว์ประหลาดด้วย เอ้า เอาโอ้โหตอนมันดีใจ เคด่านนี้ พอได้นะ มัน โอ้แล้วโฆษณา อะไรแล้วโฆษณาอะไรเนี่ย เนาะเดี๋ยวจะกะว่าจะแคสเกมนี้มั่ง หินธรรมดาล่วงใส่ เนี่ยแค่นี้โดนไม่ได้นะ สาวน้อยโคตรอ่อนแอ มันอ่อนแอเกินไปแล้ว ห้ามโดนหัวมันห้ามโดนหัวทุกคน เนี่ยมันห้ามโดนหัวแล้วมันก็หล่นไปอ่ะมันยากไหม นี่คือเกมที่ยากที่สุดในปี 2021 ขอได้อย่างเดียวคือสาวน้อยมันต้องไม่โดนอ่ะ ต้องไม่โดนอันเนี้ยอ่ะเอาสวยละ มันไม่มีใจเลยอะ โคตรเกลียดเกมนี้ เอาหล่นมาอีก ยาวขนาดนี้จะได้ไหม จะตายไหมอย่างเงี้ย สาวน้อยมัน โดนอะไรไม่ได้อะ จะโดนอะไรไม่ได้เลย กว้างๆ กันเดียว ตอนนี้คือไม่ได้ห่วงอะไรแล้วแต่ห่วงแค่ สาวน้อยมันโคตรอ่อนแอ ไปได้เหรอ โอ้ย มันห้ามโดนทุกอย่างเลยอ่ะทุกคน แล้วทำไมพื้นมันยืนได้เนี่ยเอาผ่านเฉย วัดเถอะผ่านเฉยเมื่อกี้ บอกเลยว่าคลิปนี้ต้องยาวเป็น1 ชั่วโมงแน่ แค่นี้ได้นะ โอ้โห เอา what the เอา what the อะไรเนี่ย เอา อะไรอ่ะ เอา what the เอา what the เกมค้างอ่ะเนี่ย what the อะไรเนี่ย เอา what the เกมอะไรเนี่ย มันเกมอะไรเนี่ย เครื่องบินอยากรู้ว่าเครื่องบินทำอะไรได้ อ๋อ ยิงปืน เครื่องบินตรงไหนนะ เกมบ้าอะไรเนี่ย เกมที่บ้าที่สุด เกมบ้าอะไร เฮ้ย เร็วๆดิเออนั่นแหละ ทำยังไงดี เอ้า สาวน้อยเป็นโคตรอ่อนแอเลย ไม่อยากช่วยเลยนะ โคตรอ่อนแอโดนแค่นี้อ่อนแอมาก อ่อนแอเกินไปแล้ว อุ้ยไม่ขยับด้วยเออดีดีดี <sighs> เกลียดด่านหิน มันตายรัวแน่ๆเลยด่านนี้ เอ้า เอ้าอย่างนี้ก็ได้นี่ไม่ต้องป้องกันสาวน้อย โอเคได้อยู่ เกลียดด่านเมฆ จริงเลย ด่านเมฆโคตรเกลียด อย่างนี้ไม่ทอมันต้องไปเจออย่างนี้อีกไง เดี๋ยวให้1 ดาวเลยอะ มาทำยังไงดี ป้องกันอย่างนี้จะมาได้ไหม เมฆมันขี้โกงมากอะ คือเมฆมันโคตรขี้โกงเลยเมฆอะ อย่างนี้โคตรขี้โกง โอ้ คนทำผมขอไปให้คะแนนเกมนี้หน่อยดิ เกมโคตรหัวร้อนเลย ไม่กอด สาวน้อยก็อ่อนแอเหลือเกิน ข้ามข้ามข้าม เจอโฆษณาเนี่ยโอ้โห เอาตายแล้วเจอเอาเฮ้ยเอา ภาษาเจออ่ะ ก็เลี้ยง นะ ยังไงต่อ อัปเกรดไปเรื่อยๆอ่ะสร้างบ้านสร้างอะไรไปเรื่อยๆ เพราะ อ้าว เลือกผิด โอ้โห มันทำโคตรยาก มันจะเล่นยังไงเนี่ย เอาเร็วๆดีใจเร็วๆดีใจเร็วๆเร็ว เออดีนะ เออ ดูโฆษณานี่มันจะไปยังไงมันจะไปทำยังไงไปเรื่อยๆ มันจะเป็นเดียวแคทใช่ไหม เดี๋ยวขอดูโฆษณานี้ก่อน โอเคมันวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ต้องอุด อุดอย่างนี้อ่ะ เพื่อนๆบอก ไอพี่เล่นไม่เก่งอ่ะพี่เล่นไม่เก่งเลยพี่ไม่เล่นไม่เก่งไม่เชื่อท่านผู้ชมลองมาโหลดเล่นกันดิครับ ลองมาโหลดเล่นกันดิ เอ้า เกลียดที่มันโหลดลงมานี่แหละ เกลียด ทำยังไงดี คลิปยาวเป็นชั่วโมงแน่ คลิปต้องยาวแน่เลย ป้องกันขนาดนี้แล้วมันจะไม่โดนได้ไงเนี่ย มันจะโดนยังไง ป้องกันขนาดนี้ เอ้ายังไม่ ตรงมันมีรูอ่ะมันมีรูตรงเนี้ย เอ้าเนี่ยแล้วอย่างทำไมอย่างนี้มันขยับไม่ได้เนี่ย ที่ผมขยับมือแล้วนะ ห่วงมันไม่ห่วงมอนสเตอร์หรอก monster แต่ห่วงน้ำมันเนี่ยโอ้ยยังทำไม่เสร็จทำไมมันออกอะ โอเค